สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะฮะใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปประจำเดือนกันยายนนะฮะเราจะมาดูดวงล่วงหน้ากันว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เรื่องสำคัญเลยเนี่ยก็พระราหูย้ายนะครับ ผมทำคลิปดาวพระราหูย้ายเนี่ยไปแล้วเมื่อคลิปก่อนนะครับ อยากรู้ว่าดาวพระราหูเนี่ยย้ายไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาเราบ้าง ก็สามารถไปชมไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ได้ ผมทำแยกรายราศีเลยนะ แล้วก็จัดอันดับให้ด้วยนะครับโอ้ยก็มีหลายคนทักกันมานะว่าดาวพระราหูย้ายไม่ดีเลยนะครับ หรือเกิดในวันศุกร์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปคิดมากนะครับ บางทีเนี่ยคนเราดวงจะดีดวงจะไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญเก่ากรรมเก่าของเราด้วยว่าเคยทำอะไรมานะครับ ถ้าคนที่ทำบุญมามากอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเจอเคราะห์ร้ายเจอเคราะห์ไม่ดีเนี่ยมันก็บรรเทานะครับ หรือใครเนี่ยนะครับที่ดวงดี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 นะครับ แต่ว่ากรรมเก่าเนี่ยมันเราทำมาเยอะนะ ไม่ค่อยได้ทำบุญนะ เออ บางทีเนี่ยดวงดีแค่ไหนก็ส่งผลได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็แนะนำให้ไปทำบุญกัน พอพูดถึงเรื่องทำบุญเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมีของมาแจกเลยนะครับ คือเนื่องจากเดือนกันยายนเนี่ยมีดาวพระราหูย้ายนะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่าง สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือในรอบ สิบแปด ปีเนี่ยพระราหูมาอยู่ตรงนี้นะครับ สิบแปด ปีแล้วนะผ่านมานะครับ ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เป็นนิจนะครับ ส่งผลกระทบกับทุกทุกชะตาราศีเลยทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยผลดีหรอกกระบองตรงนะครับ มันก็ร้ายซะส่วนใหญ่อะนะนะ แต่ก็คงมีบ้างที่ได้ผลดีนะครับ เฉพาะบางราศีหรือจริงๆอ่ะไม่ก็ไม่ได้บางราศีหรอก ราศีที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยนะอาจจะไม่อย่างพิจิกเนี่ยนะก็อาจจะไม่ได้ดีทุกคนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าผมนึกถึงเรื่องทำบุญนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยก่อนโควิดนะผมไปเที่ยวพม่ามานะครับ แล้วก็ได้ไปบูชาเอ่อของศักดิ์สิทธิ์มานะครับ ผมก็เลยกล่าวว่า ท่านที่มาติดต่อดูดวงกับผมเนี่ยนะครับ แบบโทรคุยนะ แบบโทรไลน์คุยกันเนี่ยนะนะครับเจ็ดท่านแรกผมเหลืออยู่เจ็ดชิ้นจริงๆนะครับ ตั้งใจจะเก็บไว้นะ แต่คิดไปคิดมาเนี่ยในเมื่อดาวพระราหูย้ายไม่ดีอย่างเงี้ยแจกเลยดีกว่านะครับ ท่านไหนเจ็ดคนแรกนะครับ ที่ โทรเข้ามาจองคิวและโทรเข้ามาดูดวงกับผมเจ็ดท่านแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตามรูปที่ให้ไว้นี้นะนะครับ มีอะไรบ้างก็จะมี เออน้ำเต้านะครับ น้ำเต้าหยกนะครับ เอาไว้เอาไว้เก็บเงินนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังผมได้มาจากพม่า ได้มาแบบเออ คือคือในการได้มามันได้ง่ายนะ แต่พอดีที่มันยากก็คือว่า <laughs> ผ่านวิธีการปลูกเสกแล้ว แล้วผมก็อยู่ในพิธีการปลูกเสกนั้นด้วยนะครับ คือบรรยากาศก็ดีมากเลยชอบมากเลยนะครับเจ็ดอย่างนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับก็มีน้ำเต้านะครับ น้ำเต้านี้เอาไว้เก็บเงินนะครับ เก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์นะครับ นะใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะนะครับอันที่สองนะครับก็คือมีจี้ที่เป็นกังหันลมนะครับ จี้ที่เป็นกังหันลมเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าเอาไว้เอาไว้หาเงินนะเอาไว้หาเงินก็คือเหมือนกับเรื่องฮวงจุ้ยนะบ้านไหนเนี่ยมีลมมีน้ำเข้าบ้านใช่ไหมลมฮวงก็คือลมนะจุ้ยก็คือน้ำนะนะครับมีลมมีน้ำเข้าบ้านบ้านนั้นฮวงจุ้ยดีมีทรัพย์มีเงินนะครับนี่ก็เป็นจี้จี้กังหันลมนะก็คือดูดลมเข้าตัวนะก็ทำให้เราเป็นคนมีเงินมีทรัพย์หาเงินได้ง่ายค้าขายได้คล่องนะครับอีกอันนึงก็จะมีเทพทันใจนะครับเป็นจี้อันเล็กๆนะเทพทันใจนะครับเรื่องเทพทันใจเนี่ยคือทุกท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วแหละว่าว่าไปขอพรอะไรก็มักจะได้นะครับต่อมาก็ที่จะมีอีกก็คือมีสาริกาลิ้นทองนะครับก็เอาไว้ใช้ในการค้าขายมีวาจาศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะแล้วเดี๋ยวท่านไหนที่ติดต่อมาดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวจะให้เลือกนะครับแต่ถ้าหมดแล้วก็คือหมดนะนะครับเจ็ดท่านแรกเท่านั้นนะนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปฟังดวงชะตารายเดือนในแต่ละราศีกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะดวงชะตาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้ น่าจะมี เอ่ออะไรเดีย เหตุการณ์เนี่ย อารมณ์อ่ะค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึงนะนะครับเพราะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวย้ายถึงสองครั้งเลยนะครับคือดาวย้ายในวันที่สองกันยาแล้วก็ยี่สิบเก้ากันยานะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ว่าในเดือนนี้ดาวที่ยังคงที่อยู่นะครับยังไม่ย้ายไปไหนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสแล้วก็ดาวพระอังคารนะครับแล้วก็ดาวพระเกตที่อยู่เต็มเดือนแล้วไปย้ายสิ้นเดือนนะครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับแล้วก็ อาจจะมีโชคทางการเงินบ้างนะครับแต่ว่าโชคทางการเงินเนี่ยจะมาจากญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะครับหรือนะครับหรืออาจจะมาจาก การเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับอาจจะได้มาจาก งานงานศพอะไรแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ก็ก็มีก็ยังก็ยังก็ยังโอเคนะก็ยังโชคก็ยังมีโชคดีบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โชคที่จะมาจากการเดินทางด้วยนะโชคจากการเดินทางโชคจากเวลาเราไปเยี่ยมคนอื่นที่โรงพยาบาลที่เขาเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะครับยิ่งถ้าท่านใดเนี่ยทำงานอยู่ในสถานพยาบาลเนี่ยนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้พบโชคที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของลูกค้าคนที่มาพบมาเจอกับท่านนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเนี่ยก็ยังโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศนะครับเต็มเดือนเลยเดือนนี้ทั้งเดือนเลยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็อาจจะได้พบกับได้เจอของที่มันหายไปหรือว่าได้พบของที่ถูกซุกซ่อนไว้อะไรแบบนี้นะครับก็จะได้เจอของแบบนี้แล้วก็เอามาใช้ให้เกิดคุณประโยชน์นะครับของที่เราหาไม่เจอนานแล้วไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ดีๆเจอนะครับหรือของที่เราสั่งซื้อไว้ตั้งนานหายไปไม่ยอมมาส่งเอามาส่งเฉยเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ดาวอีกดวงคือดาวพระเกตเนี่ยนะโคจรอยู่เรือนกัมมะนะครับก็จริงๆก็อยู่ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าแหละแต่ว่าก็พูดซะหน่อยเพราะว่ากว่ามันจะย้ายอีกทีก็สิ้นเดือนนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพระเกตโคจรอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะได้เจอกับงานแปลกๆงานที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ดีก็โผล่เข้ามานะครับมาให้ท่านทำซึ่งท่านจะทำหรือไม่ทำนั้นก็สุดแล้วแต่นะแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นของประทานมาเนี่ยเป็นงานประทานมาเนี่ยอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็สุดแล้วแต่แต่ถ้าไม่มีงานอะไรอยู่เนี่ยไม่มีเงินก็รับรับทำเอาไว้นะครับไม่เสียหลายหรอกมันคงมีโอกาสจังหวะมาแค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับก็จะมีดาวย้ายทั้งหมด หกเดือนนะครับห้าครั้งนะฮะเอาวันแรกเลยนะครับวันที่สองกันยายนดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภย้ายนะครับ ดาวดาวพระศุกร์คือดาวเลขหกเนี่ยนะนะครับจะโคจรเข้าอยู่ในเรือนศาสตร์ชาวลัคนาราศีพฤษภจะติดเพื่อนช่วงเนี้ยนะครับติดเพื่อนอะไรอะไรก็เพื่อนนะครับเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่เราติดเพื่อนเพื่อนก็ติดเรานะเพื่อนก็มาติดเรามีอะไรก็หาเราตลอดเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มากวนใจนะครับมาแล้วมาสังสรรค์มาสวนเสเฮฮาปาร์ตี้ให้เกิดความรู้สึกดีเกิดความสุขให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเอาแต่พอดีนะไม่ใช่แบบว่าเออมากจนเกินไปเดี๋ยวมันจะมีค่าใช้จ่ายมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดาวอื่นก็จะรู้ครับต่อไปนะฮะในวันที่สิบกันยายนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ น่าจะฉลองชาวลัคนาราศีพฤษภได้แล้วนะครับ ที่ผ่านมาดาวพระราหูเนี่ยโคจรทับลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนเนี่ยชีวิตเนี่ยนะโหโคตรจะแย่เลยนะครับงานก็ไม่มีเงินก็น้อยนะครับคนคบก็มีเผลอๆบางคนเจ็บป่วยอีกแม่งซวยตลอดเลยช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้นะฮะวันที่สิบกันยาเนี่ยดวงเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ฟังคลิปเรื่องพระราหูผมเนี่ยผมพูดไว้เยอะเลยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเป็นคลิปพิเศษก็อยากให้ติดตามแล้วฟังกันนะครับลองเปิดไปดู ย้อนดูคลิปเก่าของผมในเดือนในเดือนในเดือนที่แล้วดูนะครับคลิปพระราหูของชาวลัคนาราศีพฤษภผมพูดไว้ดีเลยนะครับแล้วก็ชมตัวเองด้วยนะ <laughs> พูดไว้ดีเลยนะครับผมพูดไว้เยอะเลยนะครับเอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพระราหูย้ายรอบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วดีขึ้นส่วนใหญ่ดีขึ้นมีเฉพาะส่วนน้อยที่ยังไม่ค่อยดีนะครับส่วนน้อยที่ยังไม่ค่อยดีเนี่ยเพราะอะไรคือต้องไปดูดวงชะตาส่วนตัวกันก็มาดูกันว่าดาวพระราหูของท่านน่ะอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรืออยู่ในตำแหน่งที่เสียนะครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเนี่ย เอาพูดเสียก่อนดีกว่าถ้าดาวพระราหูของชาวลัคนาราศีพฤษภคราวนี้อยู่ในตำแหน่งที่เสียนะครับยังไงยังไงนะครับผมยังให้เสียได้อีกไม่เกินหนึ่งปีนะไม่เกินหนึ่งปีเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับถ้าเสียแล้วเป็นยังไงคือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็คงยังแบบ เอ่อตกงานอะนะครับหางานเท่าไหร่ก็หาไม่ได้มีช่วงเวลาที่ชีวิตโคตรแย่เลยนะครับอาจจะเจ็บปงเจ็บป่วยอะไรก็ว่าไปนะครับคือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนะแล้วก็อารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอันนี้เป็นทุกคนนะอันนี้เป็นทุกคนแน่นอนชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์แล้วเรือนพระศุกร์เนี่ยนะครับก็เป็นเรือนธาตุธาตุน้ำพอเจอพระราหูเข้าไปเนี่ยนะ ก็ อารมณ์เนี่ย จะค่อนข้างพลุ่งพล่านได้ง่ายนะครับพระราหูก็เป็นแบบเป็นเหมือนกับเป็นความร้อนแรงอย่างหนึ่งนะนะครับพระราหูไปอยู่ไปอยู่ในเรือนของพฤษภเนี่ยก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีอารมณ์พุ่งพล่านบางที จะว่าไงเดียโกรธง่ายอ่ะโกรธง่ายไปหน่อยนะครับเออ <laughs> อะไรแบบนี้คือเจอมาหลายคนแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเวลาดาวพระราหูเนี่ยนะกลุ่มลัคนาเนี่ยเป็นจะเป็นคนที่เหมือนอารมณ์ขึ้นง่ายอ่ะนะครับบางทีคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่รู้นะว่าโกรธแต่ห้ามไม่ได้นะครับเป็นแบบนี้หลายคนเลยชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นนะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนั่งสมาธิให้เยอะสวดมนต์ให้มากๆนะครับนึกถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไว้นะครับแล้วก็ถ้าดาวพระราหูดีอาดาวพระราหูดีชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีงานครับงานจะชุกงานจะมากเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานครับเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะทับลัคนาอย่างเงี้ยเงินงานเพียบนะครับถ้างานไม่เพียบชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะมีกำลังใจขยันทำงานนะครับขยันทำงานมากแต่ว่าเอ่อ งานเนี่ยอาจจะยังเป็นช่วงที่ท่านได้งานแบบเล็กๆน้อยๆอยู่นะเพราะว่าดวงมันเพิ่งฟื้นนี่ นะครับงานอาจจะยังเป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่ก็ทำไปนะครับทำไปยังไงยังไงแล้วก็ยังถือว่ายังถือว่ามีงานอยู่งานก็อาจจะเข้ามาถี่แต่ว่าเป็นงานที่แบบไม่ได้ใหญ่โตโอฬารอะไรนะครับ อยากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับเอ่อลองลองเวลาเราทำงานเนี่ยนะ บางคนนะเอาบางคนก่อนนะลองแต่งดำดูก็ได้ชุดดำเนี่ยนะครับหรือใครอยากจะไปไหว้วัดพระราหูที่จังหวัดนครปฐมอะไรก็ก็เอานะก็สุดแล้วแต่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระราหูเนี่ยทับลักจริงๆแล้วไม่น่าจะเสียสำหรับราศีพฤษภมากเว้นแต่ว่าบางคนที่ดาวพระราหูเสียเอานะย้อนดูคลิปผมดีกว่าของพระราหูนะครับต่อไปนะครับ ดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่สิบเจ็ดกันยายนสิบเจ็ดกันยายนเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนพันธุนะฮะโคจรไปในเรือนปุตตะ นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะ <coughs> มีการเสียเงินซื้อของใหม่เข้าบ้านนะครับ แล้วเสียเงินเนี่ยนะ อาจจะเสียมาแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่าก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเอ่อดาวพระราหูเอ้ยโทษทีดาวพระอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะ โคจรไปในเรือนปุตตะมันเป็นพินทุบาทนะครับลวิภุมมะและโสลาปัญจะและลักกับลัคนานะครับคือลวิเนี่ยลวิก็คือพระอาทิตย์เนี่ยครับปัญจกับลัคนาคือเป็นห้ากับลัคนาเป็นพินทุบาท พินทุบาทต่ำต้อยไอ้โทษทีพินทุบาทก็คือมันเป็นแบบเล็กน้อยอ่ะเป็นจุดเล็กเป็นจุดด่างพร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีของใหม่แหละเข้าบ้านแล้วของชิ้นนั้นน่ะนะครับ อาจจะเป็นของที่คุณภาพไม่ดีนะครับเป็นของด้อยคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยก็มีความไปได้อีกอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธจะย้ายในวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยดูนะโคจรไปอยู่ในเรือนอลิในวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่เหมือนกับเราเสียไปเพื่อหาของใหม่ๆเข้ามา หาเอ่อ หาของที่เป็นอะไรที่ของใหม่เนี่ยเข้าบ้านนะเออแล้วมันไปสัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์พอดีนะครับเพราะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุนะโคจรไปในเรือนปุตตะนะครับ เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแน่ ก็ไม่แน่นะอาจจะมีสิ่งของสมาชิกนะครับสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านก็ได้เป็นคนเป็นสัตว์ก็ได้ได้หมดแต่ที่แน่ๆคือพอมาแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกเป็นภาระหรือรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับจำนวนเงินหรือสิ่งที่เราต้องสูญเสียไปนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายในวันสุดท้ายก็คือในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ย ดาวพระศุกร์กับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยย้ายอีกแล้วนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเนี่ย ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุรอบเนี้ยชาวลัคนาราศีพฤษภรู้สึก หมดเนื้อหมดตัวนะ <laughs> ใช้เงินไปเยอะทั้งเพื่อนนะครับสังคมนะครับซื้อของเข้าบ้านอีกนะโอ้โหเนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้วมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภคงไม่ได้ออกไปไหนละทั้งเดือนกันยายนทั้งเดือนเดือนตุลาคมอะนะคงจะติดบ้านแล้วล่ะนะครับ ใช้จ่ายให้ดีๆแล้วกันเดือนนี้ผมยังบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์จ่ายเงินนะแล้วก็เงินที่จ่ายไปไม่ค่อยคุ้มค่า ไอ้ที่มันบาดเจ็บกว่านั้นเนี่ยนะผมบอกนะว่าของมันจะเข้ามาอยู่ในบ้านมันเห็นของมันทุกวันถ้ามันอยู่ในบ้านมันก็เห็นแล้วมันไม่คุ้มค่าโอ้มันชีช้ำฮะมันเห็นทุกวันนะครับ เดี๋ยวยังไม่หมดนะที่ยี่สิบเก้าเนี่ยดาวพระเกตย้ายด้วยนะครับดาวพระเกตย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับก็เอ่อ ไม่อยากพูดเยอะมันจะไปผลนะในเดือนตุลาก็อยากให้ฟังในตุลาแต่ให้พูดคร่าวๆก็คือมีโอกาสจะได้พบกับชายสูงอายุนะ ชายสูงอายุบุคลิกแปลกๆลักษณะแปลกๆนะครับจะมาดีมาร้ายก็ยังไม่รู้มันขึ้นอยู่ที่ดาวพระเกตของแต่ละคนนะครับเออหรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้สึกอยากจะไป ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นชายแก่ก็ได้พระสงฆ์สูงอายุนะครับหรืออาจจะแบบบางคนชอบเรื่องสักของศักดิ์สิทธิ์นะไปพ่อปู่อะไรอย่างเงี้ยพ่อแก่เออฤาษีก็ได้ก็มีความเป็นไปได้นะครับเอาล่ะเนี่ยภาพดวงโหราศาสตร์เดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งดีกว่าคือยิปซีนะครับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะให้คำตอบอะไรเพิ่มเติมกับชาวลัคนาราศีพฤษภไหมใน ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ผมจะเปิดแบบ สิบ ใบนะครับ สิบเรือนชะตาจะสุ่มหยิบเอานะนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นปิ้งโอ้เป็น The World นะครับ ดีมากเลย ใบที่สองครับคือ Queen of เอ่อ Queen of Wands นะครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ใบที่สามนะครับ โอ้ เป็น Queen of Pentacles นะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับ ใบที่สี่ปิ้ง เป็นเอ่อเก้าไม้เท้านะครับแหม ใบที่ห้าเป็น เอ่อ Knight of Swords นะครับ เป็นอัศวินถือดาบนะครับ ใบที่หกครับ เป็นเอ่อแปดเหรียญนะครับ ใบที่เจ็ดนะครับ คือ อ่า เป็นสามไม้เท้าครับ อืม ใบที่แปดนะครับ คือ อ่า กลายเป็นเก้าดาบมานะครับ ใบที่ เก้านะครับ คือหนึ่งไม้เท้าครับ ใบที่สิบนะครับ เป็น อ่า เป็นห้า ดาบนะครับ เอาละ เปิดมาละครบสิบใบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่ แล้วเรามาคุยกันครับ เอาละครับ นี่ก็คือหน้าไพ่ยิปซีของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ แหม คือดูแล้วคือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่ค่อนข้างจะมันมันหลายอย่างนะ มันก็มันก็ขัดแย้งนะ มันหลากหลากอารมณ์จริง ๆ เลย ผมว่าหรือเป็นเพราะดาวศุกร์เดือนนี้มันจะโคจรสองครั้งนะ คืออารมณ์มันแบบ มันหลากหลายจริง ๆ นะครับ คือมีทั้งเรื่องที่แบบดี แล้วก็เรื่องที่แบบว่าท่านกังวลมากนะครับ แต่ว่าเอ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 าดวงชะตาของตัวท่านเองก่อน คือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เดือนกันยายนนี้ตัวท่านเองมีความรู้สึกกระปี้กระเป๋านะครับ คือมีความสมบูรณ์พูนสุข มีความสุขกับการใช้ชีวิตในเดือนกันยายนมากพอสมควรเลยนะครับ เอ่อตัวท่านเองเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลดาวพระราหูหรือเปล่าเนี่ยที่มันย้ายนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย รู้สึกดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีเกณฑ์จะได้พบเอ่อเงินเจอเงินเออหรือว่าเงินที่แฟนซ่อนไว้บอกก็ไม่รู้นะนะครับเออเจอเงินเจอสิ่งของมีค่าภายในบ้านนี่นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ในโหราศาสตร์เนี่ยผมบอกว่าผมบอกว่าเอออาจจะอาจจะเป็นของที่หายหรือเป็นของที่ถูกซ่อนไว้อะไรเงี้ยแล้วท่านไปเจอก็ไพ่ตัวเนี้ยเกิดจากแบบการทำหน้าที่ของท่านนะภายในบ้านนี่แหละนะการดูแลบ้านการดูแลเอ่อเคหสถานของเราเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องของบ้านอย่างเดียวก็ได้อาจจะแบบเป็นสถานที่ทำงานก็ได้แล้วท่านดูแลเก็บข้าวเก็บของทำความสะอาดอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญเจอนะครับก็เป็นทรัพย์สินเป็นของที่ดีของท่านแล้วเป็นของที่ท่านเจอนะแล้วเป็นของของท่านนะนะครับ แต่อย่าไปตู่เป็นของตัวเองล่ะถ้ารู้ว่าเป็นของคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจอ ข้อหาลักทรัพย์เอาจะยุ่งนะฮะแล้วก็เอ่อ ดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะฮะ แหมเดี๋ยวเอาอยากจะได้พูดเรื่องเด่นๆอยู่เหมือนกันนะคือไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องของสังคมมาครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ติดเพื่อนนะครับ เดี๋ยวพูดกันตรงๆเลยเนี่ยถ้าดูท่าทางแล้วเป็นสังคมคุณแม่เออเป็นสังคมของของคนที่แบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านไหนเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้ เอ่อได้เจอเพื่อนได้เจอสังคมใหม่แล้วผู้นำของสังคมนั้นหรือกลุ่มคนเพื่อนใหม่ที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วแล้วก็มีมีมีฐานะมีความภูมิฐานของตัวเองนะครับก็มีความไม่ได้แล้วเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้เจอเพื่อนแบบนี้นะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเป็นสังคมของคุณแม่สังคมเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ยนะครับ เออแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะไม่ไม่ได้ช่วงเวลาที่เสียอะไรนะครับแล้วก็ของที่หายเนี่ยที่ผมบอกว่าของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านจะได้เจอหรือหรืออะไรนะที่เอ่อในโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่า ท่านอาจจะได้ซื้อของเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยนะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยดีนะนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยดีเป็นของที่เรารู้สึกว่าเอ่อเฮ้ยมันแพงเกินราคาเนี่ยแต่ก็เหมือนกับว่ามันเป็นของที่ท่านอยากได้นะ มันเป็นของที่ท่านอยากได้ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามันมันมันเกินไปก็เถอะมันแพงไปก็เถอะแต่ว่าก็เป็นของที่ท่านอยากได้ท่านอยากจะเก็บท่านอยากจะรักษานะครับเอ่อ แล้วก็ แหมไพ่ค่อนข้างที่จะแบบมีความมีความต่างกันพอสมควรเลยนะแล้วก็คือของชิ้นนี้ที่ท่านหนาได้เข้ามาเนี่ยครับเป็นแบบ ท่านให้ความสำคัญกับมันนะเออยอมจ่ายอ่ะแบบนั้นนะยอมจ่ายยอมที่จะยอมเสียเงินกับมันมานะครับถึงแม้ว่าต้องไปไปต่อสู้ไปแข่งขันหรือว่าต้องไปแสวงหาเนี่ยท่านก็หามานะ แล้วมันเสียตังค์นะมันเสียตังค์ผมว่าเออเอาเอานะถ้ามันเป็นของที่ท่านรู้สึกว่า อยากได้มานานเนี่ยนะ เออแล้วหามาได้ถึงแม้ว่ามันจะดูแล้วมันราคาแพงแต่ถ้าท่านมีความสุขก็ผมก็โอเคแล้วก็เอาเถอะตามสบายนะครับแล้วก็ดาวพระราหูย้ายอย่างที่ผมบอกนะครับ อุปสรรคต่างๆนานานี้ที่ที่เคยเกิดขึ้นในเรื่องปัญหาการเงินนะครับงานนี้มันจะเริ่มทยอยหายไปท่านจะเริ่มหาเงินได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของของงานที่จะเริ่มหาเงินได้นะนะครับอาจจะไม่ได้มากไม่ได้มายอะไรแต่ว่าก็ยังได้ก็ยังถือว่าดวงเนี่ยดวงชะตาดีขึ้นนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็ ในการ ตัวท่านเองเนี่ยคิดที่แบบอยากจะเดินทางอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆนะครับ ก็ยังไงก็เป็นช่วงเวลาแค่ช่วงเวลาเริ่มต้นนะนะยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไรมากมายนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังไงถือว่าจัดว่าดีไหมชาวลัคนาราศีพฤษภที่ผ่านมาพระราหูอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแย่เรื่องเงินนะทำงานแล้วหาเงินได้ยากอย่างเงี้ยพอดาวพระราหูมันย้ายเนี่ยมันทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีความรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะดีดาเออแล้วก็เลยส่งผลให้ ให้ตัวท่านเองเนี่ยเริ่มจะมองหาความมั่นคงให้กับตัวเองเริ่มที่อยากจะขยายกิจการหน้าที่การงานออกไปฟังคลิปผมแล้วอาจจะรู้สึกมีกำลังใจอยากจะไปทำงานใหม่ๆอะไรมากขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เออก็ระวังปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยที่เกิดจากการเดินทางก็แล้วกันนะครับแต่ว่าผมยัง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 บอกนะว่าในโหราศาสตร์เนี่ยเออท่านมีโชคจากการเดินทางนะแล้วก็ท่านมีโชคจากจากเอ่อการไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไพ่ออกมาแบบนี้เนี่ย ก็เรียนตามตรงว่า เอ่อ ให้ เผื่อใจไว้รับฟัง ข่าว ที่ไม่ค่อยดีนะครับข่าวที่ไม่ค่อยดีข่าวการเจ็บป่วยข่าวการตายของของใครบางคนนี่ไม่ใช่แบบพูดถึงข่าวความตายเลยอาจจะเป็นเรื่องข่าวเจ็บป่วยก็ได้นะครับท่านอาจจะได้ข่าวนั้นมานะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่ท่านอาจต้องไปเยี่ยมไปไปร่วมงานอะไรแบบนี้แต่ไปแล้วมีโอกาสที่จะได้โชคกลับมาด้วยนะนะครับเพราะว่าดวงชะตาของท่านเองเนี่ยท่านมีโชคกับเรื่องกับเรื่องพวกนี้กับเรื่องคนเจ็บคนป่วยคนตายอะไรแบบนี้นะครับแต่เดือนนี้ให้ระวังข่าวข่าวก็แล้วกันข่าวสารแต่ไม่ใช่เรื่องของตัวท่านเองนะเป็นเรื่องของผู้อื่นแล้วก็ทำให้ท่านตกใจอยู่เหมือนกันนะทำให้ท่านตกใจทำให้ท่านรู้สึกว่า เออเสียใจอ่ะเอออะไรแบบนั้นนะแต่ไม่ใช่เรื่องของตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับแล้วก็ เอ่อผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ฝ่ายชายเนี่ยก็ ให้โชคนะครับก็จะให้โชคกับท่านนะครับก็มีโอกาสที่ท่านจะจะได้โชคจากจากเอ่อจากผู้ชายจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับหรือจากคุณพ่อก็ได้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะมีความดื้อรั้นอยู่ในตัวนะนะครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย เป็นชาวธาตุดินนะนะนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเอ่อไม่ค่อยยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคือดื้อรั้นหัวชนฝาเหมือนกันนะครับ รอบนี้ท่านอาจจะคิดว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตท่านน่ะมันเริ่มดีขึ้น ท่านก็จะ ไปก็จะรู้ยังไงยังไงแล้วเนี่ยผมเองก็อยากให้ท่านเนี่ยรับฟังคนรอบข้างไว้บ้างนะครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นปัญหาอะไรก็ได้คิดตัดสินใจให้รอบคอบก่อนมองปัญหาให้ดีก่อนก่อนที่เราจะคิดที่จะก้าวเดินข้ามไปนะครับเอาละนี่ก็คือภาพรวมของดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ
เอาละครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ผมจะได้ทำคลิปออกมาต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเวลามีคลิปพิเศษเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้พลาดกันนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ จะได้ติดตามนะฮะ เวลาผมมีคลิปอะไรใหม่ๆมาเนี่ยจะได้รีบๆฟังก่อน ฟังก่อนวางแผนก่อนก็เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตในแต่ละเดือนนะครับ สุดท้ายนะฮะฝากรบกวนกดแชร์นะฮะ เพราะว่าถ้าคลิปของผมเนี่ยนะครับได้ไปช่วยให้ใครเนี่ยเกิดความสบายใจให้ไปช่วยใครได้วางแผนป้องกัน ภัยต่างๆเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกุศลนะเป็นกุศลทั้ง ตัวผมด้วยซึ่งเป็นคนทำคลิปนะครับแล้วก็เป็นกุศลด้วยสำหรับคนแชร์ที่สำคัญอย่าลืมนะเดือนนี้ผมมีของศักดิ์สิทธิ์แจกเจ็ดชิ้นนะครับเผื่อว่าท่านไหนเนี่ยได้ติดต่อเข้ามาได้พระของได้ของศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนนะครับก็เป็นกุศลของท่านนะนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับติดต่อดูดวงกับผมได้เนี่ยก็คือ คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับหรือท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ซ้ำให้อีกทีนึงครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ